สวัสดีสมาชิกครับ มี Mazda สวยๆมาฝากหนึ่งคันนะครับ Mazda สาม ห้าประตูนะครับ มือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบสอง ดูแลศูนย์จนปัจจุบันนะครับ รถอยู่ในสภาพที่สวยมากๆนะครับ ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊สนะครับ เครื่อง พันหกร้อย เกียร์ออโต้ สภาพสวยคัดมาฝากเลยครับ ผ่อน สามพัน กลางๆนะครับ ผ่อนได้ หก ปี เครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถสวยพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนภายในใหม่กริบเลยครับ สภาพดูแลดีครับ ดูแลศูนย์จนปัจจุบัน ใครกำลังหา Mazda สาม หรือหารถใช้งานผ่อนสบายๆนะครับ คันนี้น่าสนใจมากๆนะครับ สีแดงเดิมโรงงานนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ รุ่นนี้อะไหล่หาง่ายสบายครับ ใช้อะไหล่กับ Mazda สอง ก็ยังได้เลยนะครับ รถสภาพสวยๆนะครับ นำมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบ Mazda นะครับ มาแล้วราคาน่าสนใจมากๆนะครับ ณ ปัจจุบัน พวงมาลัย multifunction center lock แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรก ภายในเบาะหนังสีดำสภาพสวยกิ๊บๆเลยครับ มือเดียวไมล์แท้ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ ดูแลดีใช้ดูแลสภาพมาดีมากๆนะครับ ใครอยากได้หรือกำลังเล็งหารถใช้งานนะครับ ชอบ Mazda หรือไม่ชอบก็ลองพิจารณาดูได้นะครับ กับสภาพและราคานะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทนะครับ ไมล์แท้ไม่มีกอไม่มีหมกแจ้งตรงแจ้งชัด เช็คศูนย์ดูแลดี มือเดียวป้ายแดงไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับขี่ดีเยี่ยมนะครับ มือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบหก เกียร์ออโต้นะครับ ภายในสวยมากๆนะครับ คันนี้ยังมีรับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้อีกหนึ่งเดือนนะครับ จากทางเต็นท์นะครับ รถคัดเช็คเก็บงานดูแลระบบมาแล้ว ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจ ชอบไม่ชอบ ใช่ไม่ใช่ ถูกใจหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่าพร้อมหรือเปล่านะครับ มีรถให้เลือกชมมากมาย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย รถสวยสภาพดีนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ เป็นตัวเลือกได้เลยนะครับ กับคันนี้ Mazda สาม Mazda ห้าประตูปี สองพันสิบสอง มือเดียวสภาพงามจัดครับ คัดเช็คเรียบร้อย ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่านะครับ หากถูกใจนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ใครยังไม่พร้อมก็ฝากกดติดตามไว้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามไว้ มีรถมาลงทั้งปีนะครับ ลงทั้งวัน ลงทั้งเดือน มีให้เลือกชมจนกว่าท่านจะซื้อนะครับ เพราะเราคัดสวยเช็คสวยมาฝากนะครับ ก็ลองชมและพิจารณานะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ผ่อนก็ชิลขับง่าย